ชักอยากจะรู้แล้วว่าไอ้สมองของคนเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวผมอยากจะขอสมองสดๆเลยได้ไหมครับสมองคนจริงๆนี่คือสมองจริงๆคุณหมอสองท่าน จะช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่า สมองนี้เนี่ยมันคืออะไรตัวเนื้อสมองหรือสิ่งที่อยู่ในมือผมเนี่ย มันคืออะไร
สมองก็คือว่าเราต้องถือว่าเป็นคืออวัยวะอันหนึ่งของร่างกาย ซึ่งมันก็ มีหน้าที่หลักในการควบคุม อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่พัฒนาสูงสุดของร่างกาย และก็เป็นตัวควบคุม ส่วนต่างๆของระบบต่างๆทั่วร่างกายทั้งหมด ซึ่งก็มีสองซีกซ้ายขวา
มีสองซีก
น้ำหนักครับ
ด้านนี้กับด้านนี้
มีร่องครับ มีร่องตรงกลางแบ่งเป็นซีก
ตอนนี้ผมหันถูกไหมครับว่าอันนี้คือข้างหน้า
ครับ อันนี้ถูกต้องอาจารย์ ทางด้านนี้เป็นด้านหน้า
อันนี้ด้านหลังเหมือนด้านหลังผมนะครับสมมุติว่าผมถอดสมองผมมาวางเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
ด้านหลังครับ ถ้าเปิด
ถ้าเปิดมาจะเจอตรงอย่างนี้เลย
กะโหลกออกมาก็จะเห็นอย่างนี้ครับครับ
มีเส้ซีกนี้กับซีกนี้
ซีกครับ มีซีกซ้ายกับซีกขวานะครับ ถ้าด้านนี้ก็เป็นซีกขวาของอาจารย์
ครับ
นะนี่เป็นซีกซ้าย
ครับ
เสร็จแล้วก็เราทางการแพทย์เราก็จะมีถือว่าสมองซีกนึงเป็นสมองเด่น อีกสมองซีกเป็นสมองด้อย เพราะมันพัฒนามาต่างกัน
หมายความว่าไงครับหมายความสองซีกนี้ไม่เท่ากันขนาดไม่เท่ากันหรือเปล่าคำว่าเด่นกับด้อย
คือมันมีหน้าที่ฮะหน้าที่ของมันต่างกันครับ
หน้าที่ไม่เท่ากันครับ
เช่นสมองเด่นเนี่ย คนทั่วๆไปเนี่ยเราจะมีถนัดมือขวา ประมาณ 90% ซึ่งพวกนั้นสมองเด่นจะอยู่ทางด้านซ้าย
ครับ
ร้อยละถึง 99 ครับอยู่ทางด้านซ้าย
อยู่ด้านนี้นะครับครับ
ซึ่งถ้าคนที่ถนัดซ้าย ที่ 10% เนี่ยยังมีสมองเด่นยังอยู่ด้านซ้ายอยู่ อีกประมาณครึ่งหนึ่ง คือสรุปว่าส่วนใหญ่จะเป็นด้านซ้าย และด้านซ้ายสมองเด่นมีลักษณะที่ต่างจากสมองด้อยก็คือว่า ตัวสำคัญก็คือจะมีศูนย์การพูด ที่เราพูดกันนะ สมมุติถ้าเผื่อใครก็ตามมีความพิการเกิดขึ้น หรือมีพยาธิสภาพเกิดขึ้นที่สมองเด่น จะสูญเสียการพูด
อ๋อคือด้านซ้ายนี่เหมือนกันครับ
ฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าคุณภาพชีวิตนี้จะแย่ไปเยอะเลย สมมติใครลองพูดไม่ได้
อ๋อการสื่อสาร
สื่อสาร ติดต่อรับรู้อะไรต่ออะไรนี่ก็
อยู่ด้านซ้ายหมด้
มีดานซ้าย
ครับและด้านขวานี่ทำอะไรครับ
คือ ด้านขวานี่ก็ ขณะเดียวกันตำแหน่งที่ตรงกันเนี่ยนะฮะมันจะไม่ได้เป็นศูนย์การพูด แต่อาจจะเป็นศูนย์ดนตรีนะฮะ ศูนย์ดนตรีอยู่อีกด้านหนึ่ง
อ๋อ
ครับ เพราะฉะนั้นบางคนนี่ ถ้าเสียอีกด้านหนึ่งมันอาจจะทำให้ความสามารถนั้นเสียไป แล้วก็อีกด้านหนึ่งทางด้านหน้าเนี่ยนะครับ สมองทางด้าน
ด้านหน้าเนี่ยนะครับ
ครับทางด้านหน้าทางด้านสมองด้อยเนี่ยนะ
ขวาหน้า
คือ ขวาหน้านี่อาจจะทำหน้าที่เกี่ยวกับความ
ครับ
จดจ่อใจจดจ่อสมมติว่าฟังสมมติถ้านักศึกษาไปเรียนหนังสือ ฟังเลคเชอร์ได้นานแค่ไหน
ครับ
ถ้ามี ซึ่งภาษาอังกฤษที่ว่า attention นะคือความจดจ่อถ้าความจดจ่อนี่มันถ้ามีอะไรเสียตรงนี้ก็อาจจะความจดจ่อหรือความสนใจอะไรนี้ก็ได้สั้นนะเป็นสมาธิสั้น
อืม สั้น อ๋อพวกที่ พวกสมาธิสั้นติดสนใจอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องแล้วเนี่ยมันมีปัญหาที่ตรงนี้
พวกสั้นนี้อาจจะเกิด นะ อาจจะมีปัญหาที่นี่ได้ครับ
ครับ
และขณะเดียวกันก็สมองก็แบ่งเป็นกลีบต่างๆนะฮะ
อืม
ซึ่งถ้าเผื่ออันนี้อาจารย์จะเห็นชัดถ้าดูรูปนะใส่สี
ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอคืนอันนี้เพราะว่าได้กลิ่นอยู่เหมือนกันนะครับ
มีกลีบ <laughs>
ถ้างั้นเรามาดูรูปแทนก็แล้วกันครับจากของจริงเมื่อกี้เนี่ยนะครับซึ่งถ่ายมาเหมือนกันเป๊ะเลย
ครับอาจารย์ครับ อาจารย์ขอคลิก อย่างสีแดงเนี่ยก็จะเป็นสมองกลีบหน้า สีเหลืองนี่เป็นสมองกลีบข้าง
อ๋อครับนี่คือด้านหน้า
ซึ่ง ด้านหน้าครับ
ด้าน นี้นะครับครับ
ครับ ส่วนใหญ่เกี่ยวกับความคิดนี่จะอยู่ทางด้านหน้า
อืม
ส่วนทางด้านข้างนี่จะเกี่ยวกับความจำ
ครับด้านนี้ก็เป็นด้านซ้าย
การ ครับ
ครับเห็นด้านสมองด้านซีกซ้ายเมื่อกี้นี้ครับ
เห็นด้านซ้ายครับและทางด้านนี้เกี่ยวกับการรับสัมผัสนะครับ
ครับ
และทางด้านหลังนี่เกี่ยวกับการเห็นซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่มีการสูญเสียที่นี่จะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็แต่ละกลีบนี่แบ่งเป็นส่วนๆส่วนทางด้านหลังนี่เรียกว่าสมองน้อยนะครับ
อ๋อ ครับ
สมองน้อย
อืม
ครับจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการทรงตัว ถ้าสมมติว่าเราสูญเสียอันนี้ปุ๊บเราจะเดินเซ
ครับ
หรือว่าเดินสเปะสปะมือไม้เคลื่อนไหวแล้วจะ ควบคุม ไม่ตรงนะไม่
อืม
ได้แน่นอน
ครับ
เมื่อกี้นี่คุณหมอนิพนธ์พูดถึงเรื่องสมองด้อยกับสมองเด่น
อืม
มันเป็นระยะหนึ่งเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วที่เราคิดว่าสมองข้างหนึ่งเนี่ยถ้าเสียไปแล้วมันเสียคำพูดก็เสียเยอะเลย
ครับ
มันเกือบจะไม่เป็นคนนะถ้าพูดไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ให้ความสำคัญของการพูดมากอันนี้คือสมองข้างซ้าย
ครับ
ต่อมานี่มีการพบว่าสมองข้างขวานี่มันทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่ง หน้าที่เรื่องสุนทรียภาพหน้าที่เรื่องของสามมิติ
จินตนาการ
อืม
ถ้าวาดรูปบ้านเนี่ยให้เป็นสามมิติเนี่ยต้องใช้ข้างขวาไม่ใช้ข้างถ้าไม่มีข้างขวานี่มันเป็น
อ๋อ
จินตนาการ
พื้นราบไปเลยเพราะฉะนั้นคนจำนวนหนึ่งจะบอกว่าข้างขวานี่สำคัญกว่าข้างซ้าย
อืม อ่า
คำพูดมันกลายเป็นวัตถุไป
<laughs>
ข้างขวากลายเป็นสุนทรียภาพไปเพราะฉะนั้นไอ้ข้างด้อยนี่กลายเป็นข้างที่สำคัญกว่าข้างเด่น
อืม
ส่วนใหญ่คนจะมองว่าข้างเด่นนี่จะเป็นด้านเกี่ยวกับ
มันแล้วแต่มอง
นักวิทยาศาสตร์หรือนักคิดเหตุผล
ครับ
เหตุผล
เชิงนี้แต่ทางด้านด้อยนี่จะเป็นด้านสุนทรียภาพ
อืม
นักดนตรี ศิลปกรรมหรือว่าอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นก็เลย
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นสมองในที่สุดก็แบ่งหน้าที่และพอแบ่งหน้าที่อย่างนี้แล้วนะครับมีคนคนหนึ่งชื่อเพนฟิลด์เป็นคนที่ศึกษาเรื่องสมองนี่มากแล้วก็ศึกษาด้วยการตัดสมองส่วนหนึ่งทิ้ง และดูว่าเป็นยังไงในสัตว์นะครับในคนก็ดูว่าเป็นโรคถ้าโรคตรงนี้เสียไปแล้วมีอาการยังไง มีเอาไฟฟ้าก็ไปจี้แล้วเป็นยังไงเขาก็
ที่รู้นี่ก็เพราะว่าสังเกตดูจากสมองแต่ละส่วนว่าถ้าเสียตรงนี้พฤติกรรมเป็นอย่างไรเสียตรงนั้นพฤติกรรมเป็นอย่างไร
ครับ จากในคน
จากในคนจึงค่อยๆแกะได้ว่าด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานั้นเป็นอย่างไรอ๋อครับ
และใน ครับ แล้วก็ในสัตว์ไปทดลองในสัตว์ทดลองในสัตว์โดยการตัดทิ้งบ้างเอาไฟฟ้าจี้บ้างเอาสารเคมีใส่เข้าไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้เริ่มจะรู้ว่าสมองตรงไหนทำหน้าที่อะไรลักษณะมันเป็นยังไง แล้วก็แกก็บอกว่าถ้าเปรียบเทียบมันเหมือนกับว่ากำลังทำแผนที่ของภูเขา แล้วก็มองเห็นเราเป็นภูเขาแต่บังเอิญบนยอดเขานี่ยังมองไม่เห็นเมฆมันบังอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเรามีกายคือสมอง และเรามีจิตซึ่งเป็นการทำหน้าที่ของสมองแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีวิญญาณกำกับอยู่หรือไม่ตรงนี้ไม่มีทางไม่รู้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำแปลของเพนฟิลด์ว่าเราเดี๋ยวนี้เนี่ยทำแผนที่ของสมองเท่านั้น แล้วก็ทำแผนที่นี่คล้ายๆกับว่าน่าจะทำได้ทั้งลูกแต่ยังไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ที่เป็นปัญหายากเนี่ยคือ คำที่เราใช้เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ตรงกับที่อยู่ในแผนที่พอไปเจอว่าคล้ายๆเป็นแม่น้ำมันไม่ใช่แม่น้ำมันเป็นร่องอยู่
อืม อาจจะเป็นอย่างอื่นอีก
ร่องอยู่แล้วไม่ใช่น้ำไหลมันเป็นอย่างอื่น ยกตัวอย่างที่หมอนิพนธ์พูดเมื่อกี้เรื่องความจำเนี่ย
อ๋อ
ถ้าความจำแต่ละอย่างเนี่ยมันจะอยู่คนละแห่งคนละแห่งของสมองไปหมดเลย ถ้าความจำว่าเอาของใส่ลิ้นชักแล้วและจำได้ว่าอยู่ตรงนั้น
ฮะ
กับจำว่านี่คือสีแดงเป็นคนละเรื่องจำได้ว่าสีแดงคือไฟที่รถจะต้องหยุดไปอยู่คนละแห่งของสมอง เป็นคนละแห่งไปหมดเลยแต่เราเรียกว่าความจำทั้งหมดเลย
อ๋อ
คือเราได้จากกรณีคนไข้ที่มีการ สูญเสียสมองส่วนนั้นก็จะทำให้ความจำบางอย่างเสียไปนะแล้วก็ถ้าเป็นข้างเดียวอาจจะไม่แสดงอาการ
อืม
แต่ถ้าเป็นสองข้างเนี่ยจะมีมากขึ้น
อ๋อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือยังไงนอกจากความจำมันยังมีได้การคำนวณอย่างเช่นอาจารย์มาร์คหรืออาจารย์ทวีศักดิ์เนี่ยยังไงคงเห็นสมองของไอน์สไตน์ที่เพิ่งเมื่อไม่นานนี้ที่มาบอกว่าพบตำแหน่งว่าต้องสมองด้านเด่นนะฮะ
ฮะฮะ
ตำแหน่งทางด้านกลีบ ทางด้าน ตรงด้านนี้นะฮะสีน้ำเงินเนี่ย
ครับ
มันจะใหญ่กว่าเขาเรียกศูนย์คำนวณ
อืม
ศูนย์คำนวณจะใหญ่กว่าคนอื่นประมาณ 15%
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นยังไงของอาจารย์มาร์กกับของอาจารย์ ทวีศักดิ์นี่คงจะใหญ่กว่าคนอื่น
อืม
เป็นต้นนะเพื่อจะได้และขณะเดียวกันศูนย์การเขียนก็อยู่ที่นี่อยู่ทางด้านนี้
ครับ อืม
ศูนย์การอ่าน เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครก็ตาม มีการสูญเสียสมองด้านเด่นทางด้านตำแหน่งนี้นะสีน้ำเงินเนี่ย
ครับ
ทั้งที่เคยอ่านหนังสือได้ก็อ่านไม่ได้ เขียนหนังสือก็เขียนไม่ได้ แล้วก็คำนวณเลขง่ายๆ100 ลบ 7ก็ตอบไม่ได้5บวก8ได้เท่าไหร่ก็ตอบไม่ได้เป็นต้น ทั้งที่เคยเรียนรู้
อืม ครับคุณหมอบอกว่าสมองมีสองซีกซ้ายกับขวาอย่างนี้นะครับ ไอ้ช่องว่างตรงสมองนี่มีส่วนสำคัญอะไรบ้างหรือเปล่ามีคนบอกว่ามันมีงานพบหรือเปล่าครับว่าคนที่ก้าวร้าว ไอ้ร่องสมองตรงนี้มันจะมากแล้วทำไงให้มันชิดอะไรทำนองอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ยังไม่เคยได้ยินอันนั้น
ไม่เคยฮะไม่
เวลาเกิดสมองขึ้นมาเนี่ย ตอนเกิดสมองขึ้นมาตอนแรกมันเป็นก้อนเดียว และมันแบ่งเป็น3ก้อน แล้วก้อนหน้าสุดเนี่ยแบ่งเป็น2ก้อน2 ข้าง
อืม อืม
อันนั้นเป็นเรื่องของการตั้งต้นของการแบ่งซีกของร่างกายของเรา และร่างกายเนี่ยเรารับเป็น2ซีก ก็เลยเกิดสมองสองข้างขึ้นมาแล้วก็พัฒนาสมองสองข้างนี้ไม่เหมือนกันอย่างที่หมอนิพนธ์ว่าสมองด้านหนึ่งพัฒนาด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งพัฒนาด้านหนึ่งเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่า ถ้าพัฒนาทั้งสองข้างมันก็ไม่ได้ดีก็เลยเป็นเรื่องของความจำเพาะเจาะจงแหละเราจำเพาะใช้มือขวา
ครับ
เลยไม่ต้องหัดมือซ้าย ถ้าเทียบคนกับลิง ลิงเนี่ยจะมีนิ้ว5นิ้วเหมือนกันแต่ 5นิ้วเนี่ยทำเหมือนกันหมดเลย
อืม
แต่คนเนี่ยแยกหัวแม่มือออกมาจากนิ้วอื่นแล้วก็จำเพาะเจาะจงให้นิ้วแต่ละนิ้วนี่เคลื่อนไหวได้อันนี้เป็นลักษณะมนุษย์ ก็ต้องมีสมองขึ้นมาใช้ทำหน้าที่ส่วนนี้เป็นพิเศษขึ้น
อืม ครับ
เวลาเราพูดเราก็เอาเสียงต่างๆมาผสมกันไม่เหมือนสัตว์สัตว์ใช้เสียงเพียงไม่กี่เสียง เมื่อเป็นมนุษย์ก็ต้องมีสมองซึ่งมาทำหน้าที่ในการที่จะให้เกิดเสียงและสมองในการแปลเสียง
ครับ
มันก็เลยเกิดสมองเพิ่มมากขึ้นสมองเหล่านี้เป็นสมองใหม่ที่เกิดขึ้นในมนุษย์ แล้วก็ ทำให้ทำหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ได้
โอ้อาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยอยากรู้ว่าสมองเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนมันหนักแค่ไหนครับตัวสมองนี่มันหนักแค่ไหนครับ
1,300 กรัม
เท่าไหร่นะครับ
1,300 กรัม
ประมาณ 1,300 กรัม
ประมาณ300 กรัมครับ
ก็
กิโลกว่า
กิโลกับ3 ขีด
กิโลสามครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วเวลามันทำงานเนี่ยมันต้องใช้เลือดขนาดไหน
เลือดธรรมดาเราต้องการประมาณ 25% ของร่างกายสมมติที่สูบฉีดเนี่ย คือถึงแม้ว่าถ้าเทียบจริงๆ ผมก็สอนนักเรียนเสมอว่าถ้าจำง่ายๆบางทีจำ1,300ก็จำว่า1 2 3 4
อืม
สมองหนักเท่านี้ขณะที่ร่างกายเราบางคน50กิโล60กิโลกรัมนะก็ประมาณสัก 2% กว่าๆแต่ต้องการเลือดไปถึง
2% ครับ
25% เพราะฉะนั้นเหมือนกับถ้าเทียบกับประเทศก็เหมือนกับคนกรุงเทพอะครับ มีประมาณ6ล้านแต่งบประมาณ <laughs> มาลงกรุงเทพหมดประเภทอย่างนั้นนะครับ
ไม่ค่อยอยาก ว่าเทียบอย่างนั้นเดี๋ยวเข้าใจเหมือนกับอย่างกับกรุงเทพสำคัญ
สมองกรุงเทพเป็นหัว
<laughs> ใช่ใช่
เหมือนกับสมองสำคัญที่สุด
ครับ